สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้คำสั่ง Update ใน SQL นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้จักคำสั่ง Update ก่อนนะคะว่า Update คืออะไร คำสั่ง Update เป็นคำสั่งสำหรับแก้ไขค่าข้อมูลที่อยู่ในตารางนะคะ เมื่อเรารู้ความหมายของ Update แล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราก็จะใช้ฐานข้อมูลที่เราได้สร้างเอาไว้นะคะ ก็คือ use btext นะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเลือกตารางที่เราจะใช้ Update โดยพิมพ์คำว่า select star from แล้วก็ตามด้วยชื่อตารางนะคะ ก็คือ employee ค่ะ นี่ก็คือตารางที่เราได้สร้างไว้นะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรในตารางเราบ้าง employee ไอ ดี ก็คือรหัสของพนักงาน name ชื่อพนักงาน job อาชีพของพนักงาน แล้วก็ salary คือเงินเดือนของพนักงานนะคะ เรามาลองใช้คำสั่ง Update กันเลยดีกว่าค่ะ ในที่นี้ เราจะใช้คำสั่ง Update เพื่อแก้ไขค่าข้อมูลของ field ที่ชื่อ salary โดยแก้ไขค่าข้อมูลเป็น ห้าหมื่น บาท และมีเงื่อนไข where ว่าแก้ไขเฉพาะ field job ที่มีค่าเท่ากับโปรแกรมเมอร์นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่ก็คือรูปคำสั่งของ Update นะคะ ก็คือเราจะ Update ข้อมูลของตาราง employee โดยให้ salary เท่ากับ ห้าพัน ทำเฉพาะพนักงานที่มีอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะ ต่อมาเราก็จะ select ดูว่าตารางของเรามีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ค่ะ เราก็เห็นความแตกต่างนะคะก็คือ จากที่เรามีเงื่อนไขให้พนักงานที่เป็นโปรแกรมเมอร์มีเงินเพิ่มขึ้นจาก สองหมื่น เป็น ห้าหมื่น นะคะ นี่ก็คือความแตกต่างของการใช้คำสั่ง Update แก้ไขข้อมูลในตารางนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่รับฟังรับชมค่ะ